นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรียืนยันว่าขณะนี้รัฐบาลยังไม่ได้ประกาศให้โรคโควิด-19 เป็นโรคประจำถิ่น แม้ศบคได้มีการผ่อนคลายปรับมาตรการต่างๆแล้ว แต่ยังคงไม่เข้าหลักเกณฑ์ และค่าเป้าหมายที่ผู้ป่วยรายใหม่ไม่เกิน 10,000 รายต่อวัน และอัตราป่วยตายน้อยกว่าร้อยละ 0.1 จึงขอความร่วมมือประชาชนทุกภาคส่วน ช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขต่อเนื่อง เพื่อเตรียมรองรับเมื่อเข้าหลักเกณฑ์ที่จะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นต่อไป อย่างไรก็ตามรัฐบาลได้มีการปรับมาตรการเดินทางเข้าประเทศใหม่ ที่เริ่มมีผลบังคับใช้ในวันนี้เป็นวันแรก ล่าสุดสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้ออกประกาศแจ้งสายการบินทั่วโลก ถึงมาตรการที่ปรับปรุงในการเดินทางเข้ามายังประเทศไทย เพื่อให้สายการบินปฏิบัติตามมาตรการได้อย่างถูกต้อง พร้อมเน้นย้ำและขอความร่วมมือสายการบินให้ช่วยตรวจสอบและเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด รวมทั้งให้แจ้งข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้องเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางเข้าประเทศตามมาตรการใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านนายปริญญาแสงสุวรรณอธิบดีกรมท่าอากาศยานยืนยันว่ามีความพร้อมทุกด้านในการเปิดรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเดินทางเข้าประเทศ โดยคาดว่าภายหลังการเปิดประเทศจะมีเที่ยวบินระหว่างประเทศมาขอเปิดใช้บริการเพิ่มขึ้น จึงได้กำชับให้มีการเตรียมความพร้อมในทุกด้าน เพื่อรองรับปริมาณการเดินทางที่จะเพิ่มสูงขึ้น โดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการคัดกรอง และให้บริการผู้โดยสาร ทั้งขาเข้าและขาออกอย่างเป็นระบบ มีการปรับมาตรการรับผู้โดยสารจากต่างประเทศทั้งสองประเภทคือ ผู้ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์และผู้ไม่ได้รับวัคซีน หรือได้รับไม่ครบตามเกณฑ์ ซึ่งผู้โดยสารขาเข้าทุกคนต้องผ่านจุดตรวจวัดอุณหภูมิ และแสดงหลักฐานการลงทะเบียน Thailand Pass ณ ด่านควบคุมโรค จากนั้นจึงตรวจลงตราอนุญาตคนเข้าเมือง และเข้าสู่กระบวนการศุลกากร ก่อนออกจากอาคารผู้โดยสารต่อไป โดยให้ท่าอากาศยานประสานกับสายการบินประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสารทราบล่วงหน้าถึงมาตรการ ขั้นตอนการเข้าประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวขณะที่กรมเจ้าท่าได้ปรับมาตรการเดินทางทางน้ำเข้าราชอาณาจักรไทย พร้อมรองรับเปิดประเทศวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ โดยผู้ที่ได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้วสามารถเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องมีการตรวจเชื้อโควิด -19 ใดๆ แต่หากมีอาการเสี่ยงให้ตรวจ ATK ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีน หรือได้รับไม่ครบเกณฑ์ที่กำหนด สามารถแสดงผลการตรวจเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR ระยะเวลาไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเข้ามาในราชอาณาจักร ทั้งนี้หากไม่มีผลการตรวจด้วยวิธี RT-PCR จะต้องเข้ากักตัวตามที่เจ้าหน้าที่ควบคุมโรคกำหนด พร้อมเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ให้ตรวจข้อมูลเอกสารและเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด รวมถึงแจ้งข้อมูลผู้เดินทางเข้าราชอาณาจักรทางน้ำให้ถูกต้องและครบถ้วนตามมาตรการที่ปรับใหม่ เพื่อเตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยรองรับการเปิดประเทศเต็มรูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพ วาสนาตระเกตรายงาน